ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกคนทุกท่าน คุณโยมทุกท่านเช้าวันนี้ที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ที่ธรรมสถาน Mon Payanaga Raja แห่งนี้ ตอนประมาณตีสามกว่ากว่าตีสี่ก็ได้ยินเสียงฟ้าร้อง เปิดหน้าต่างออกไปมองดูก็มีฝนตกลงมาปรอยๆเล็กน้อย ตอนนี้บรรยากาศมืดครึ้ม ญาติโยมทุกท่านมองออกไปก็ยังมืดครึ้ม ท้องฟ้าก็ดำทะมึน น่าจะมีฝนตก ไม่ช่วงเวลาใดก็เวลาหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นฤดูกาลของเขา ก็เป็นปกติธรรมดาแต่ก็ดีคุณโยมฝนตกลงมาชาวบ้านชาวไร่ชาวสวนก็จะได้ทำไร่ไถนากัน คุณโยมทุกท่านเมื่อวันวานนี้เป็นวันมหาปวารณาออกพรรษา ก็เป็นวันที่ญาติโยมมาร่วมกันทำบุญสุนทานจำศีลกินทานกัน ที่ Mon Payanaga Raja นี้ก็มีญาติโยมมาจำนวนเยอะมาก ตั้งหม้อก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงโรงทานก็ประมาณ ก๋วยเตี๋ยวสองร้อยกว่ากิโลก็ประมาณ สองพัน กว่าถ้วย หมดภายในครึ่งวันคุณโยมทุกท่านญาติโยมก็มาทำบุญกันเยอะ มาที่นี่แล้วอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญอิ่มกายอิ่มท้อง แล้วก็กลับไปอย่างมีความสุขเรามีกิจกรรมตั้งแต่เช้าจนถึงตอนกลางคืน แล้ววันนี้เนี่ยญาติโยมสาธุชนทุกท่านก็เป็นวันสำคัญเป็นวันเทโวโรหณะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้กับคุณโยมฟังเรามาดูปฏิทินกันก่อนวันนี้ปฏิทินตรงกับวันพุธที่แปดเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันแรมหนึ่งค่ำเดือนเกียงเหนือ เอาล่ะคุณโยมทุกท่านหลังจากออกพรรษาหนึ่งวันเนี่ยก็มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น หลายๆเหตุการณ์ด้วยกัน วันนี้เป็นวันเทโวโรหณะ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ที่ประตูเมืองสังกัสสนคร คุณโยมทุกท่านต้องเท้าความ ย้อนเรื่องราวให้คุณโยมได้รับทราบดังนี้ หลังจากที่พระพุทธเจ้าของพวกเราได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเสร็จเรียบร้อยแล้วในพรรษาที่เจ็ดเนี่ยญาติโยมสาธุชนทุกท่าน พระองค์ท่านก็เสด็จขึ้นไปบนสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์ญาติโยมเพื่อที่จะไปโปรดพุทธมารดา นะมารดาของพระองค์ท่านเนี่ยพอได้คลอดพระพุทธเจ้าตอนเล็กๆจากนั้นก็ประมาณเจ็ดวันพระนางสิริมหามายาก็ถึงแก่การที่วงคตก็คือเสียชีวิตไปเกิดเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์ ในพรรษาที่เจ็ดพระองค์ท่านเสด็จขึ้นไปโปรดพุทธมารดาไปแสดงธรรมอยู่สามเดือนด้วยกัน พระธรรมเทศนาที่พระองค์ทรงแสดงก็คือพระอภิธรรมปิฎกเจ็ดคัมภีร์ ที่พระเจ้าพระสงฆ์นำมาสวดกัน ในตอนที่มีงานศพเนี่ยพระเจ้าพระสงฆ์ก็นำอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์มาสวดกุศลธรรมาอกุศลธรรมาธรรมใดก็ตามที่เป็นกุศลธรรมใดก็ตามที่เป็นอกุศล ก็ร่ายยาวกันไป เนี่ยแสดงธรรมให้พุทธมารดาพร้อมทั้งทวยเทพเทวดาเนี่ยเป็นระยะเวลาสามเดือนด้วยกันญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ก่อนที่จะออกพรรษาเนี่ยบรรดาชาวบ้านชาวเมืองเนี่ย สามเดือนเนี่ยนะคุณโยม ชาวบ้านก็คิดถึงพระพุทธเจ้าอยากจะไปไหว้ไปสักการะไปที่ไหนดีนึกถึงพระพุทธเจ้า ก็พากันไปพระคันธกุฎีบ้างใต้ต้นไม้พระศรีมหาโพธิ์บ้างอะไรบ้างตามสถานที่ที่พระพุทธเจ้าเคยประทับ ก็พากันไปจุดประทีปโคมไฟ ถวายเป็นพุทธบูชาเป็นที่มาของการจุดธูปจุดเทียน บูชาพระพุทธเจ้าพระรัตนตรัย แล้วก็คุณโยมทุกท่านบางคณะบางหมู่เนี่ยก็นึกถึงพระพุทธเจ้าก็เอาไม้แก่นจันทน์เนี่ย มาแกะสลักเป็นรูปเหมือนพระพุทธเจ้าเอาไปวางไว้ บนแท่นที่พระพุทธเจ้าเคยประทับนั่งเดี๋ยวจะมีเรื่องราวนี้เล่าให้คุณโยมฟัง เนี่ยคุณโยมทุกท่าน ก็ไหว้สักการะบูชาเป็นที่มาของการสร้างพระพุทธรูปตั้งแต่สมัยนั้นนะญาติโยมทุกท่านไม่ได้เกิดขึ้นวันนี้วันวานการสร้างพระพุทธรูปนี้ก็มีเขามาจากตรงนั้น พอพระพุทธองค์ทรงอยู่บนสวงสวรรค์บรรดามนุษย์ก็คิดถึงพระองค์ท่านก็เลยพากันไปหาพระมหาโมคคัลลานะ พระมหาโมคคัลลานะขอเมตตาขึ้นไปตามพระพุทธเจ้าให้หน่อยนะญาติโยมสาธุชนทุกท่าน พระพระมหาโมคคัลลานะก็เลยขึ้นไปตามหาพระพุทธเจ้าที่บนสวงสวรรค์ กราบทูลว่าบัดนี้เนี่ยมนุษย์โลกเนี่ยชาวโลกชาวบ้านชาวเมืองต่างก็พากันคิดถึงพระพุทธเจ้า อยากจะนิมนต์พระพุทธเจ้าลงไปข้างล่างไปโลกมนุษย์ พระพุทธองค์ท่านก็บอกว่าหลังจากออกพรรษาละหนึ่งวันพระพุทธองค์จะเสด็จลง ลงสู่โลกมนุษย์ที่เมืองสังกัสสนครชาวบ้านชาวเมืองก็ดีใจมากคุณโยม วันนี้เนี่ยในสมัยนั้นชาวบ้านก็พากันไปรอต้อนรับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเต็ม ประตูเมืองสังกัสสนคร บรรดาทวยเทพเทวดาต่างก็ได้ทำการสร้างนฤมิต บันไดแก้วบันไดทองบันไดนาคเนี่ยเพื่อที่จะให้พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์ เช้าวันเทโวโรหณะก็คือวันนี้เมื่อสมัยนั้นพระพุทธเจ้าก็เสด็จลงมาจากสวงสวรรค์ แล้วพระพุทธองค์ก็ได้นฤมิตเปิดโลกทั้งสามทั้งเทวบุตรเทวดาทั้งมนุษย์เรา ทั้งบรรดาสัตว์นรกเนี่ยได้มองเห็นซึ่งกันและกัน โดยปกติธรรมดาแล้วพวกเราตาเนื้อเนี่ยมองไม่เห็นเทวดามองไม่เห็นเปรตอสุรกายสัตว์นรก แต่วันเทโวโรหณะสมัยนั้นพระพุทธองค์เนรมิตให้ได้มองเห็นซึ่งกันและกันหมด มนุษย์เห็นเทวดาเห็นเปรตอสุรกาย อสุรกายเห็นเทวดาเห็นมนุษย์เนี่ยคุณโยม แล้วมนุษย์เราก็เกิดความสังเวชใจเนี่ยญาติโยมสาธุชนทุกท่าน เออถ้าเราทำบุญทำกุศลทำคุณงามความดีก็ไปสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้า ถ้าเราทำไม่ดีก็ไปนรกภูมิได้เกิดธรรมสังเวชในวันวันนั้น แล้ววันนั้นเนี่ยคุณโยมทุกท่านมนุษย์ก็พากันทำบุญตักบาตรถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เลยกลายเป็นประเพณีตักบาตรวันเทโวโรหณะซึ่งวันนี้เนี่ย ทั่วเมืองเชียงใหม่เนี่ยก็จะมีการทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะกัน อย่างเช่นวัด ฝายหินหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่อันนี้ก็ทำกันทุกๆปี ที่อำเภอแม่ออนนี่ก็วัดดอยผาตั้งเนี่ยก็วันนี้จะทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะกัน ส่วนมากชาวเหนือเราก็จะเลือกเอาวัดที่เป็นดอยสมมุติว่าบนดอยเนี่ยเป็นสวรรค์พระพุทธเจ้าเดินลงบันไดมา เนี่ยญาติโยมทุกท่านอ่ะเป็นการสมมุติอย่างนั้นแล้วก็พากันทำบุญตักบาตร เนี่ยญาติโยมทุกท่าน พอทำบุญตักบาตรเสร็จเรียบร้อยพระพุทธเจ้าก็เสด็จเข้าไปสู่พระนครสังกัสสะ ไปใน พระวิหารราชมณเฑียรอ้าวก็ไปเห็น พระพุทธรูปที่มนุษย์เราเนี่ยได้แกะสลักด้วยไม้แก่นจันทน์นั่งอยู่บนอาสนะ ที่พระพุทธองค์เคยประทับนั่งตอนนั้นเนี่ยคุณโยมเกิดเหตุการณ์อัศจรรย์ พระพุทธรูปไม้แก่นจันทน์ดุจดังมีชีวิตได้ลุกยืนขึ้นไหว้พระพุทธเจ้าแล้วก็จะเดิน หลีกให้พระพุทธเจ้าขึ้นนั่งบัลลังก์ แต่พระพุทธเจ้าท่านทรงยกมือขึ้นห้ามเอาไว้อย่างนี้ พระพุทธรูปไม้แก่นจันทน์ก็นั่งณที่เดิมญาติโยมทุกท่าน ก็เป็นที่มาของการสร้างพระพุทธรูปถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณโยมทุกท่านวันนี้เป็นวันสำคัญอย่างนั้น ก็เลยหยิบยกเอาเรื่องนี้มาเล่าให้กับญาติโยมได้เกิดความเข้าใจบางครั้งบางทีไม่มีใครเล่าเราก็อาจจะลืมลืมกันไป เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เล่าให้คุณโยมฟังถึงวันสำคัญอีกวันหนึ่งของพระพุทธศาสนาเราเป็นวันเทโวโรหณะ แล้ววันนี้นะญาติโยมสาธุชนทุกท่านเป็นวันที่พระพุทธเจ้าให้เราได้มองเห็น เทวดามองเห็นสัตว์นรก เพราะฉะนั้นเนี่ยญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ก็อยากจะให้ข้อคิดคุณโยมว่า คนเราทุกคนเนี้ยสามารถที่จะเลือกได้ หลายๆคนบอกว่าเราเลือกเกิดไม่ได้แต่พระพุทธเจ้าสอนว่าเราเลือกได้ ถ้าเราอยากจะไปเกิดดีอยากจะไปเป็นเทวบุตรเทวดาเหมือนดังที่พระพุทธเจ้าท่านให้เห็น ตอนวันเทโวโรหณะสมัยนั้นเนี่ยเราก็ทำบุญกุศลคุณงามความดีกัน แต่ถ้าหากว่าเราไม่ทำบุญกุศลไม่ทำคุณงามความดีอะไรเลยเนี่ยทำแต่บาปแต่กรรมบาปกรรมนั้นก็จะชักนำเรา ล่วงหล่นตกลงไปสู่อบายไปเป็นสัตว์นรก ไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นเดรัจฉานญาติโยมสาธุชนทุกท่านวันนี้ก็ขอให้เราได้น้อมรำลึกนึกอย่างนั้นให้เริ่มทำบุญสุนทานตามแต่พวกเราจะทำได้ และบุญกุศลเนี่ยคุณโยมเป็นปัจจัตตังเป็นของเฉพาะตนเฉพาะตัว ใครก็ขโมยของเราไปไม่ได้ใครก็เบียดบังเอาไปไม่ได้มันเป็นของเรา ทรัพย์สมบัติอื่นๆที่เรามีไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทองรถยนต์ที่ดินธุรกิจการงานคนอื่นเนี่ยแย่งได้ แต่ว่าบุญของเราเนี่ยคนอื่นเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาไปได้ และพึงสังวรอยู่เสมอว่าบุญเนี่ยคุณโยม เราเสวยทุกวันเราใช้ทุกวันเหมือนเรากินข้าว เรากินข้าวทุกวันเรากินน้ำทุกวันฉันใดก็ฉันนั้นบุญที่เราสร้างเราก็ใช้ทุกวันใช้ทุกวัน ถ้าวันใดเราหยุดทำบุญเนี่ยญาติโยมสาธุชนทุกท่านก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยได้หยุดเสาะแสวงหายังข้าวน้ำโภชนะอาหารเอาไว้ในยุ้งในฉาง เราเสวยแต่บุญเก่าไปเมื่อบุญเก่ามันหมดเมื่อไหร่ข้าวน้ำอาหารที่เราสั่งสมไว้มันหมดเมื่อไหร่เมื่อนั้นเราก็จะไม่มีกินฉันใดก็ฉันนั้น นะญาติโยมสาธุชนทุกท่าน คุณโยมทุกท่านนับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันลอยกระทง ก็ถือว่าเป็นกาลทาน เป็นฤดูกาลแห่งการถวายกฐินทานที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงมีพุทธานุญาตเอาไว้ เป็นบุญสำคัญเพราะว่าหนึ่งปีมีครั้งเดียวนะญาติโยมสาธุชนทุกท่านและมีเวลาจำกัดด้วยเดือนเดียวเลยจากนั้นก็ไม่สามารถที่จะถวายกฐิน ก่อนหน้านี้ก็ไม่สามารถถวายกฐินแล้วก็วัดใดวัดหนึ่งเนี่ยก็สามารถรับกฐินได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ไม่สามารถรับได้สองครั้งสามครั้งรับได้เพียงครั้งเดียวจึงถือว่าเป็นบุญใหญ่มีอานิสงส์มาก ดังนั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถ้าญาติโยมทราบข่าวกฐินวัดนั้นวัดนี้ตรงนั้นตรงนี้ ก็ขอให้โมทนาบุญ เราพร้อมทำเราก็ทำเราทำไม่มากเราติดบุญนิดหน่อยก็สามารถที่จะทำได้เอาทำตรงนั้นหน่อยทำตรงนี้หน่อย อ่าถ้าเราไม่มีจริงๆก็อาสาธุ คนนั้นคนนี้ทำก็สาธุเขาทำบุญฉันใดได้บุญฉันใดก็ขอให้ข้าพเจ้าได้บุญฉันนั้น เนี่ยญาติโยมสาธุชนทุกท่านเรียกว่าอนุโมทนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาบุญกับคนอื่น ญาติโยมทุกท่านก็สาธุบุญทำกันใครว่างไปวัดไหนก็ไป ใครว่างไปตรงไหนก็ไปพยายามเก็บบุญให้ได้มากที่สุดเพราะว่าหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งแล้วก็แต่ละวัดก็มีครั้งเดียวเท่านั้นส่วนวัดที่ไม่มีกฐินนี่ก็เยอะมากคุณโยมทุกท่านปีนี้เป็นวิกฤตศรัทธาของชาวพุทธเรา อย่างที่ Mon Payanaga Raja เนี่ยญาติโยมสาธุชนทุกท่าน มีหลายหลายวัดมาขอความเมตตาว่าโอ้พระอาจารย์ปีนี้วัดผมไม่มีกฐินปีนี้วัดลำบากไม่มีกฐินก็เยอะนะทุกคน ทุกๆปีเราก็จะมีการจัดถวายกฐินตกค้างก็คือวัดที่ไม่มีกฐิน นะแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยเราก็ทำบุญกัน ปีนี้ก็คิดว่าคงจะต้องมีอีกแล้วญาติโยมเพราะหลายๆวัดท่านก็มาขอความเมตตาโอ้วัดผมไม่มีกฐินวัดผมไม่มีกฐินเนี่ยญาติโยมทุกท่าน เดี๋ยวก็จะแจ้งรายละเอียดให้กับคุณโยมได้รับทราบ เนี่ยทั้งทั้งที่ Mon Payanaga Raja ของเราปีนี้ก็ค่อนข้างลำบากนะญาติโยมทุกท่านค่อนข้างที่จะลำบากเหมือนกัน แต่ว่าเมื่อที่อื่นเขาเดือดร้อนเยอะกว่าเราเนี่ยเราก็ สามารถช่วยได้เราก็จะช่วยกันนะญาติโยมสาธุชนรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วก็บุญกฐินของ Mon Payanaga Raja เนี่ยญาติโยมหลายๆท่านถามมาอาตมาก็กำหนดเอาไว้วันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันอาทิตย์สุดท้ายของกาลกฐิน แล้วก็วันที่ห้าก็เป็นวัน ยี่เป็งของล้านนาประเพณียี่เป็ง เทศมหาชาติเวสสันดรชาดกตั้งธรรมหลวง พอทอดกฐินเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกกัน ในวันที่ห้าซึ่งทำเป็นประเพณีทุกๆปี นะญาติโยมเทศตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าไปจบประมาณสองทุ่มสิบสามกัน และกันสุดท้ายนั่นก็คือคนเหนือจะนิยมเทศอานิสงส์การถวายประทีปโคมไฟซึ่งในวันที่ห้านั้นเราก็จะมีการจุดประทีปโคมไฟถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนั้นก็จะนำมาแจ้งให้กับคุณโยมได้รับทราบเนี่ยอันนี้แจ้งให้คุณโยมได้รับทราบคร่าวๆก่อน ถึงเรื่องของข่าวสารการบุญต่างๆที่จะมีในช่วงนี้นะญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ในวันที่สองพฤศจิกายนนั้นก็เป็นกฐินสามัคคีนะญาติโยมทุกท่านแล้วแต่จะเสาะมาหาได้ ญาติโยมสามารถที่จะมาร่วมบุญกันปีนี้อาตมาตั้งใจว่า จะรวบรวมบุญกฐินเนี่ยเป็นปัจจัยสักก้อนหนึ่ง เพื่อที่จะนำมาปั้นพระพุทธรูป จะปั้นพระพุทธรูปพระ พุทธ นาคราชนฤมิตหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ นะญาติโยมทุกท่านตอนนี้ที่ Mon Payanaga Raja กำลังสร้างองค์พญาภูริทัตตนาคราช และที่อกของท่านเนี่ยคุณโยมอาตมาจะปั้นพระพุทธรูปประดิษฐานเอาไว้ที่กลางอกของพญาภูริทัตตนาคราชพญาภูริทัตตนาคราชก็คืออดีตชาติของพระพุทธเจ้า ทศชาติเนี่ยพระชาติที่หกพระพุทธเจ้าของเราเคยเกิดเป็นพญานาคราชชื่อว่าภูริทัตตนาคราช บำเพ็ญศีลปรมัตถปารมีจนได้เป็นพระพุทธเจ้า เป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้พวกเราน้อมนำเป็นตัวอย่าง พระองค์ท่านเนี่ยพัฒนาจากพญานาคราชซึ่งเป็นเดรัจฉานพญานาคราชเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่สามารถบรรลุธรรมได้นะอย่างมากที่สุดก็คือไตรสรณคมยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าเป็นสรณะที่พึ่งแต่ว่าพญาภูริทัตตนาคราชเนี่ยท่านรักษาศีลแปดเคร่งครัดมาก มีคนเอาท่านไปทุกข์ไปทรมานอย่างไรท่านก็ไม่ทำร้ายคนไม่ทำปาณาติบาตทั้งๆที่ท่านทำได้ ผลสุดท้ายแล้วเนี่ย ทาไอศีลปรมัตถปารมีก็เต็มรอบในสมัยที่ท่านเป็นพญานาคราชท่านก็พัฒนาจากเดรัจฉานจากพญานาคราชเป็นพระโพธิสัตว์พัฒนาจากพระโพธิสัตว์เป็นพระพุทธเจ้า เนี่ยญาติโยมสาธุชนทุกท่านและอย่างพวกเราล่ะ เป็นมนุษย์เนี่ยประเสริฐกว่าเดรัจฉานทั้งหลายทั้งปวงเราพัฒนากันหรือยังเราตั้งตนอยู่ในศีลในธรรมกันหรือยังเราประพฤติปฏิบัติกันหรือยังเนี่ยคุณโยมทุกท่าน แล้วก็ปั้นพระพุทธรูปเอาไว้ก็เป็นอุทาหรณ์เตือนใจว่าอ๋อด้านหลังเป็นพญาภูริทัตตนาคราชเป็นอดีตชาติของท่าน ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อทันใจเป็นพระพุทธรูปก็อ๋อเป็นปัจจุบันชาติของท่าน เนี่ยเป็นข้อคิดเตือนใจว่าจากเดรัจฉานก็เป็นพระพุทธเจ้าได้อย่างพวกเราเป็นมนุษย์ก็พัฒนาได้ทำไมเราไม่พัฒนากันทำไมเราไม่ประพฤติปฏิบัติกัน ส่วนพระพุทธรูปองค์นี้ก็จะปั้นนู่นประมาณเดือนมีนาคม ตอนนี้เรารวบรวมปัจจัยก่อน พอเสร็จงานบุญกฐินได้ปัจจัยเพียงพอก็จะเรียกช่างมาทำสัญญา เพื่อที่จะกำหนดการปั้นองค์พระพุทธรูปองค์นี้นะญาติโยมสาธุชนทุกท่านปีนี้เราทำบุญกฐินได้อานิสงส์กฐินแล้วก็ปัจจัยทั้งหลายทั้งปวงก็จะนำมาสร้างพระพุทธรูปนะก็ถือว่าเป็นบุญสองทบสองต่อของเรานะญาติโยมทุกท่านอาตมาก็ตั้งกองบุญเอาไว้กองบุญละหนึ่งหมื่นบาทตอนนี้ก็มีญาติโยมมาร่วมบุญกัน สามสิบ ยี่สิบกว่าสามสิบกองบุญ ก็ญาติโยมท่านใดจะร่วมบุญมีกุศลเจตนาแรงกล้าอยากจะรับต้นกฐินสักต้นหนึ่ง ต้นเป็นคณะหรือว่าเป็นครอบครัวก็น้อมเชิญเจริญพรหรือว่าจะติดบุญตามกุศลเจตนาก็สามารถที่จะทำได้นะญาติโยมทุกท่าน ส่วนวันนี้เวลาเก้านาฬิกาอาตมาว่างและคุณโยมก็คงจะไม่มีธุระปะปังอะไร ก็คงจะได้เจริญพระพุทธมนต์รัตนสูตรให้กับคุณโยม ได้สดับรับฟังเพื่อความเป็นสิริมงคล แต่วันพรุ่งนี้อาตมาไม่อยู่นะพรุ่งนี้ทำวัดเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วจะต้องไปโรงพยาบาลเพื่อที่จะไปดูฟิล์มเอ็กซเรย์หัวเข่าที่คุยกับคุณโยมไป วันพรุ่งนี้หมอนัดไปดูฟิล์มเอ็กซเรย์ไปดูก่อน แล้วคุณหมอจะนัดผ่าตัดวันไหนจะทำอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาแจ้งให้กับคุณโยมได้รับทราบอีกทีหนึ่งถึงเวลาที่จะต้องซ่อมแซมสังขารและคุณโยมใช้มานานสังขารเสื่อม ก็ต้องซ่อมแซมกันไปคิดว่าถ้าได้ผ่าจริงๆก็อาจจะขอคุณหมอให้จบ งานประเพณียี่เป็งเทศมหาชาติเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยผ่าเพราะว่าจะได้มีเวลาพักฟื้นหลายๆวัน เพราะว่าการผ่าตัดในครั้งนี้ก็ผ่าที่หัวเข่า จบจากการผ่าตัดก็คงจะเป็นการกายภาพบำบัดได้ฝึกเดินใหม่อีกครั้งหนึ่งกลับไปเป็นเด็กต้องฝึกเดินใหม่อีกครั้งหนึ่งนะญาติโยมทุกท่านก็แจ้งให้กับคุณโยมทุกๆท่านได้รับทราบตอนนี้ก็คิดว่าสมควรแก่เวลาแล้วขออนุญาตไปทำกิจอื่นๆแล้วก็ฉันเช้าเก้าโมงจะมาเจริญพระพุทธมนต์ให้กับคุณโยมอีกคำรบหนึ่งขออนุโมทนาสาธุบุญอวยพรให้ทุกท่านจงประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัยอันได้แก่อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติวันซื่อหลู่อี้เซินถีเจี้ยนคังเซินนี่ซิ่งหลงผิงผิงอันอันเฮงอ่องหวดกุดละกุนเฮลกุดมันนี่กุดแฟมิลี่เสียเสียนีเมงคาราบายุลิกินหวานสบายดีขอเจริญพร